สวัสดีครับ นี่เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ วันนี้เราได้ภารกิจขั้นเทพครับ อันนี้เป็นภารกิจที่หายากมากๆนะ หายากมากๆ นี่ อันนี้ได้แล้วเว้ย หายากมากเพราะอะไร เพราะว่าเมืองเนี้ย เมืองมันชื่ออะไรนะ มังกาเลียมั้งเมืองนี้มันมี บริษัทอยู่บริษัทเดียวนั่นเอง แล้ว achievement มันอะให้ขนส่งจากมังกาเลียก็คือที่เนี่ย บริษัทเดียวนี่แหละ ไปส่งที่วาน่ามั้งอีกอันหนึ่งอะ เดี๋ยวลองดูว่าชื่อเมืองอะไรนะ เดี๋ยวรับของก่อน จะบอกชื่อเมือง เนี่ย14 ชั่วโมง รีมา14 ชั่วโมง เนี่ยวาน่าใช่ บริษัทเดียว ไปส่งที่วาน่า วาน่าคือเมืองใกล้ๆ เนี่ยวาน่านะ คือการวิ่งอาจจะไม่ยาก แต่ว่าภารกิจนี้ยากตรงที่ว่า ทำยังไงให้ได้ภารกิจนี่แหละ นี่เป็นความยากครับ ซึ่งเราได้แล้วนะ <laughs> Achievement มันติดแค่อันเดียว คือมันมี 4 อัน เป็น achievement เขาเรียกว่า along the Black Sea เป็นแบบให้วิ่ง ตามแนวของ Black Sea อ่ะ มันมี 4 จังหวัด 4 แล้ววะ 4 เมือง ให้วิ่งนะ คืนนี้มันให้เรา 14 ชั่วโมงเพราะอะไร เพราะว่ามันจะให้เราไปนอนด้วยครับ นอน 9 ชั่วโมง มันก็เลยคิดเผื่อเราไง 14 ชั่วโมงเนี่ย คือมันบวกเวลา 9 ชั่วโมงไปแล้วไง จริงๆมันก็ให้เรา 5 ใช่ไหม จริงๆมันให้เราส่งแค่ 5 นะ มันให้เราไปนอน แต่เราจะไม่นอนก็ได้ครับ เราจะโหด 5 ชั่วโมง เนี่ยแต่มันบอกว่าคำนวณแล้วว่าเราใช้เวลาวิ่งจริงชั่วโมงหนึ่งโอเค งั้นเรานอนก็ได้ ดูว่า อุ้ย เวลาหมดไปด้วย <laughs> มันจะง่วงนอนแล้วเลย เดี๋ยวเราไปนอนก็ได้เว้ย นี่คือความยากครับ ส่วน ความจริงมันให้เราขนส่งระหว่าง2เมืองอ่ะ ไอ้วาน่าแล้วก็มังกาเลียนี่แหละ จะวาน่ามามังกาเลียก็ได้ เนี่ยจะวาน่ามาที่นี่ที่มังกาเลียก็ได้นะ แต่ว่า มันยากกว่า คือลองกดดูแล้วนะ ลองแบบกด refresh refresh ดูแล้วว่าไองานที่อยู่ในมังกาเลีย ถึงมันมีบริษัทเดียว แต่ว่ามันให้ อัตราที่จะให้อ่ะมันเยอะกว่าที่วาน่าจะให้นะ วาน่าเคยลองกดดู ไม่เคยเห็นเลยว่ามันให้ ก็เลยคิดว่าถึงมังกาเลียเนี่ยมันมีบริษัทเดียวก็จริง แต่ว่ามันก็น่าจะให้ แบบเปอร์เซ็นต์อะที่จะได้เยอะกว่านะ เราก็เลยมาเฝ้าบริษัทมันเนี่ย <laughs> มาเฝ้าบริษัทมัน เป็นรปภ.อะไรแม่งมาเฝ้าบริษัทมัน ได้แล้วเว้ย job นี้นะ ยากครับ บอกเลยว่ายาก โอ้นี่ไง โอ้ Ranger อันนี้ 4/5 Ranger มันเป็น achievement เหมือนกัน ให้เราวิ่งผ่านตม. วิ่งผ่านตม. 5 แห่งนะ ของเราน่าจะพลาดเลยไปแห่งหนึ่งต้องไปเช็คด้วยว่าเราพลาดที่ไหน คันนี้เราใช้เป็น Volvo ครับ เป็นคลาสสิกนะ ซื้อในไอเนี้ยในรถมือสองครับ Used car used truck รถมือสอง รถมือสองนี่ความจริงถ้าเราซื้อมันก็เหมือนเราปลดล็อก เรา unlock item ก็คือเราถ้าเราจะสามารถถ้าเราจะซื้ออีกคันหนึ่งเพิ่ม เราก็ซื้อได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อกับมือสองแล้ว แต่ว่าคันแรกอ่ะ ต้องมือสองนะ ถ้าเราจะซื้อมือสองคันแรกต้องเป็นมือสอง มันจะ unlock ไง พอ unlock แล้วก็นั่นแหละ ก็ซื้อได้เรื่อยๆแล้วทีนี้ก็ซื้อในร้านธรรมดาซื้อแบบเป็นมือหนึ่งเลยก็ได้ แต่ลองดูสเปคแล้วมันก็เหมือนกันนะ มันต่างกันแค่หน้าปัดนั่นแหละ เหมือนกันหมดอะ ถ้าเป็นมือหนึ่ง ถ้าเป็นแบบnew X เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันชื่ออะไรวะ F H มั้ง FH เนี่ย Volvo FH Classic ค่านี้คือ Classic ถ้าซื้อในร้านมันจะเป็น FH ธรรมดา ก็ต่างกันแค่หน้าปัดแหละ หน้าปัดมันจะเป็นถ้าเป็นแบบธรรมดามันก็จะเป็นกลมๆอันเดียว แต่นี้เป็นคลาสสิกก็จะมีกลมๆ2อัน เป็นรุ่นเก่า ถ้ารุ่นใหม่ก็มี กลมๆอันเดียว ส่งอะไรวะเนี่ย 48,000ส่งอะไรเพลเลต ขวดเปล่ามั้ง Achievement ที่ยากครับวันนี้ครับ <laughs> คือเราเฝ้ามาหลายวันแล้วแหละ กดแบบ refresh refresh นะ แต่รอบนี้เราแบบ มาบริษัทแม่งเลยอะมาเฝ้าเลย <laughs> คือบางทีถ้าเราแบบ งานมันขึ้นแล้วเราวิ่งจาก teleport มา มันไม่ค่อยทัน มันก็คงทัน อาจจะทันแหละ แต่ว่าเรา อาจจะดวงไม่ดี คือมันไกลไง มันวิ่งมาไกลแล้วมันมาถึงปุ๊บแม่งเวลาหมดทุกที 2-3 ทีแล้ว คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ เฝ้าครับ มาเฝ้าฮะ กางเต็นท์รอแม่งหน้าบริษัทเลย ไม่รอดครับรอบนี้ เรียกว่างานมานี่ตะครุบเลยครับ ไม่มีใครแย่งได้ครับ เราตะครุบก่อน ไม่ต้องนอนก็ได้มั้งส่งเลยก็ได้ มันใกล้ๆเอง Achievement ชื่อว่า Along the Black Sea มั้ง มันมีให้ทำ4อันแหละ เราทำไปแล้ว3นี่แหละ เหลือเนี้ย ยากสุด ที่ <coughs> เราจะส่งนี่คือยากสุด เดี๋ยวก็รู้ว่าได้ไม่ได้ครับ มืดละมืดละ หน้ามืด โอ้ยทำไมมันวิ่งวนกันวะ4 ไมล์ฮะ เดี๋ยวเราต้องไปเฝ้ามิวนิกด้วย <laughs> มีหลายเมือง แม่งงานหายากนะ มีหลายหลาย achievement ที่แบบว่างานหายาก เดี๋ยวอาจจะต้องไปนั่งเฝ้ามัน นั่งเฝ้าหน้าบริษัท กางเต็นท์เลยครับ วิธีการก็คือแบบให้เรากดยกเลิกอ่ะ กดยกเลิกรับงานมานะรับแบบรับมาแล้วก็กดยกเลิก มันก็จะเดินเวลาให้กับเราไง เดินเวลาไปเรื่อย ถ้าบริษัทนั้นมีงานเยอะก็ยิ่งมีโอกาส ที่จะ reset จะได้งานมากขึ้น เพราะว่ามันสามารถกด reset ได้เรื่อยๆไงมันก็ ทำให้งานมัน run ไปเรื่อยอ่ะ อย่างไอ้ว่าไอ้มากาเลียนี่มันมีแค่ประมาณ 4-5 งานก็ มันก็ไม่โห มันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แต่พอดีวันนี้โชคดีครับ กดได้แล้วก็รีบเลยครับ เมื่อกี้รู้สึกเรากด reset ปั๊บเนี่ย maximum ของเวลามันอะคือ35นาทีเอง อุ้ยหายเลย 35นาทีก็คือ ถ้าเราจะจริงๆนะถ้าเราวิ่งมาจาก teleport ก็คือต้อง teleport ไปที่ garage เราวิ่งมาจาก garage นะ35นาทีนี่โหแบบ คือยากอยู่นะ คือปกติเวลาเราเจองานอันเนี้ยมันไม่ค่อย35นาทีหรอก เจอปั๊บนะแม่งจะขึ้น5นาที ประจำอะ5นาทีอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราวิ่งมา3รอบอะนะ5นาทีทั้ง3รอบ มันไม่ทันไง5นาทีวิ่งจากกาลาด มันก็ใช้เวลาประมาณ15นาทีไม่ทันครับ มันก็เลยเฟลไป3รอบ นี่แหละนี่เป็นความยาก achievement นี้คือนี่แหละความยากตรงที่ว่า เราจะได้งานนี้มาได้ยังไงเนี่ยเป็น <laughs> ความยากคือตรงนี้ ถ้าได้งานแล้วก็ไม่ยากแล้วไงก็วิ่งไปส่งธรรมดา นี่เราได้งานแล้วนี่ก็ชิวๆแล้ว แต่รู้สึกเราว่าไอ้วอลโว่แม่งแบบ new ดูจะเท่กว่านะ อันนี้ลองแบบคลาสสิกไงมันก็ดูเก่าๆดี <laughs> มันก็ดูเก่าๆ แล้วแต่คนชอบนะไงดูแบบพวงมาลัยก็ดูเก่าๆหน่อย เป็นออกสไตล์คลาสสิก แต่ถ้าของใหม่มันก็จะดูใหม่เลย แต่ว่าเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะก็700แรงม้า เนี่ยดูเครื่องยนต์เนี่ยเท่าไหร่วะ700มั้ง วอลโว่นี่ถือเป็นคันที่เครื่องยนต์น่าจะแรงสุด700แรงม้า โอ้750ใช่ใช่750คันใหม่ก็750มันแรงม้าเดียวกันเราเช็คละแรงม้ามันเท่ากัน เนี่ยเป็น FH Classic แต่ถ้าเป็นคันที่เราซื้อในร้านปกติก็จะเป็น FH ไม่มี Classic อย่างเงี้ยแหละ ถังน้ำมันก็เท่ากันนะ211เท่ากันเลยเช็คละ คือเท่ากันหมดเลย ยกเว้นรูปลักษณ์แหละที่ต่างกันพวงมาลัยต่างกัน แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหน โอ้ย มันอยู่ในนี้อ่ะ แงบ เดี๋ยวคันนี้มันมีไอ้นี่ฮะมี GPS แปะอยู่บนข้างหน้าเลย เอาวะ รอบนี้ครับ เราก็จะได้ achievement ครับ Along the Sea Along the Black Sea รอมานานแล้วล่ะอันนี้ Along the Black Sea เงียบ เฮ้ย What อุ้ยโดนถังข้างหลัง โอ้โดนถังโดนถัง เฮ้ยมันโดนถังแล้ววะ ชี้หายแล้ว ต้องแบบ ต้องค่อยๆหักนะเราหักเยอะเกินไปนะเมื่อกี้ มันต้องค่อยๆค่อยๆหักแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนมุมเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าเราหักรวดเดียวมันก็จะ จิ้มออกไปเยอะเกินไป โอเคนี่น่าจะได้แล้ว โอเคครับ <coughs> achievement นี้ ต้องมาแน่นอนนะครับ นี่ <laughs> โอ้โห เต็มเหนียว FH 16อันนี้เป็นแบบคลาสสิก มาเลย Along the Black Sea นี่ไงเราเรียบร้อย Perfect delivery นะ no damage no damage ก็คือแบบไม่โดนหักความเสียหายนะ คือบางทีเราชนอ่ะแบบชนมันหักบางทีมันหักนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ตอนสรุปอะว่ามันสรุปแล้วเป็น excellent ไหม ถ้าสรุปมาเป็น excellent ก็คือไม่หัก แต่มันจะไม่นับว่าสมมุติเราไปเฉี่ยวปุ๊บ มันหัก 1%ตอนที่มันขึ้นใน F7 ใช่ไหม1% 2%อะไรเงี้ย บางที 2% 1%อ่ะที่มันเสียหายไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่นับ ถ้าเกิดว่าเราส่งแล้วยังเป็น excellent ขอแค่ว่าเป็น excellent อ่ะ มันก็ไม่นับ นะดูแค่นี้เอง no damage ก็คือดูตรงนี้ excellent หรือเปล่า โอเค เรียบร้อยครับ ส่ง along the sea เรียบร้อยแล้ว along Black Sea สั้นๆครับคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ยาก แต่ว่ายากตรงที่ว่างานมันยาก วิธีการจริงๆคือต้องไป reset ตัวที่มันเป็นบริษัทอะแหละ ไปกดรับ กดรับแล้วก็ยกเลิกยกเลิกไปเรื่อย จนเวลามัน run ไปเรื่อย จนงานใหม่มันมานะ ถ้าเราดวงไม่ดีสมมติ run ไปหมดแล้ว มันหมดล็อตแล้ว เราก็ต้องไปนอน วิ่งไปนอน แล้วก็วิ่งอีกวันหนึ่งอ่ะวิ่งกลับใหม่ๆแล้วก็กดรับใหม่นะ ถ้าดวงไม่ดีอาจจะต้องกดสักประมาณ 4-5 เที่ยว <laughs> วิ่งไปวิ่งกลับประมาณ 4-5 เที่ยวก็ได้ถ้าดวงไม่ดี แต่เมื่อกี้เรากดประมาณ 3 เที่ยว วิ่งไปวิ่งกลับประมาณ 3 เที่ยว ก็ได้งานนี้ ยาก โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป